M ได้อะไรคะ M ได้ลบสี่ส่วนสามถูกไหม ถูกไหมคะ ก่อนจะได้ตรงนี้มันคืออะไร มันคือ ลบ a ส่วน b ไหม ลบ a ส่วน b ไหมคะ m ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะอ่ะทีนี้เราได้ m เท่ากับลบสี่ส่วนสามแล้วนะคะ เราก็จะให้ ให้อะไร ให้ สี่ เอ็กซ์ บวกกับ สาม วาย บวก k เท่ากับศูนย์นะคะ เป็นเส้นตรงที่เป็นไงคะ ที่ขนานกันนะคะ เส้นตรงที่ขนานกันนะคะ ทีนี้เราก็หาจาก d absolute เลยคะ a เลย a x หนึ่งบวก b y หนึ่งบวก c ทั้งหมดส่วนด้วยอะไรคะ ทั้งหมดส่วนด้วย อ่า root a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสองถูกไหมเอ่ย อ่ะ ทีนี้ d เนี่ยเขาให้มาหรือยัง d เนี่ยเขาให้มาหรือยัง ตรงนี้คือ d ใช่ไหมคะ d ใช่ไหม d เขาให้มาหรือยังคะ
ให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว ใช่ d ให้มาแล้วก็คือเท่าไหร่เอ่ย หก ถูกไหมคะ หก เอาทีนี้ก็จะได้เป็น a a ของเราคืออะไร คือสี่ ถูกไหมคะ คือสี่ x หนึ่งเท่าไหร่คะ x หนึ่งเท่าไหร่คะ x หนึ่งก็คือตรงนี้ก็คืออะไรคะ ศูนย์ ถูกไหมคะ บวกกับสามคูณกับ y หนึ่ง y หนึ่งก็คือหกใช่ไหมคะ แล้วก็บวก k อ่า บวก k นะคะ เอาทีนี้ ทีนี้ ตรงนี้ก็จะส่วนด้วย ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วย อ่า อ่า มั่วแล้ว อ่า ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วยสี่กำลังสองบวกกับสามกำลังสอง อ่า ก็จะได้อะไรเอ่ย ก็จะได้อะไรคะ สาม หก สิบแปด สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ ก็จะได้ absolute เท่าไหร่คะ สิบแปด บวก k บวก k ส่วนด้วย สี่กำลังสองได้เท่าไหร่
สิบหก
สิบหก บวกกับ เก้า ก็ได้เท่าไหร่คะ
ได้ห้า
เออ ได้ห้า เพราะนั้นก็จะได้ค่าสมบูรณ์ของ สิบแปด บวก k ส่วนด้วย ห้า อ่ะ ทีนี้ลูกดู ทีนี้ตรงเนี้ยลูกจะต้องทำยังไง ทำไมคะ หก หก ทำยังไงคะ ทำไมคะลูก ต่อไป อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะได้นะคะ เราก็ต้องเอาห้าไปคูณกับหก ก็จะได้เป็น สามสิบ เท่ากับ absolute สิบแปด บวก k ถูกไหมเอ่ย เอาห้าเนี่ยค่ะ ขึ้นไปคูณนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แสดงว่าตรงนี้ค่ะ มันต้องมีสองค่า ถูกไหมคะ ข้างในเนี่ยค่ะ มันต้องมีสองค่า ค่าบวกกับค่าลบ ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้นะคะ สิบแปด เค อ่า สิบแปด บวก k เท่ากับ สามสิบ นะคะ ตัวหนึ่ง เอาคิดออกมาก็จะได้เป็น k เท่ากับเท่าไหร่คะ สามสิบลบสิบแปดก็เหลือ สิบสอง นะคะ หรือ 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 ใช้คำว่าหรือนะ หรือ สิบแปด บวก k ใครไม่ดูเนี่ยจะทำ ทำเขียนไม่ถูกนะ เพราะว่า สิบแปด บวก k เท่ากับลบสามสิบ นะคะ เพราะฉะนั้น k ของเรา k ของเราก็จะได้เท่าไหร่คะ ลบเท่าไหร่ ลบสามสิบ ลบสิบแปด ก็จะเหลือได้เท่ากับลบสี่สิบแปด ถูกไหม อ่ะ นะคะ แสดงว่า แสดงว่าอะไรคะ เขียนตรงไหนดีอะครู อ่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ บวกกับ สาม วาย บวก สิบสอง เท่ากับ ศูนย์ กับ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม วาย ลบ สี่สิบแปด เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ได้สองสมการ นะคะ ได้สองสมการ โอเคไหม พอได้ไหมคะ
ค่ะ
คิดว่าพอได้ไหม พอได้นะคะ เริ่มต้นนะคะ ลูกจะต้องทำยังไง เราก็ต้องดูว่าเขาใช้คำว่าอะไร เขาใช้คำว่าขนานกัน ถ้าใช้คำว่าขนานกันนะคะ แสดงว่า เอ็ม หนึ่ง ก็เท่าเท่ากับ เอ็ม สอง นะคะ เสร็จแล้วลูกก็หาค่า m เอามา หาค่า m จากลบ b ลบ a ส่วน b ถูกไหมคะ ลบ a ส่วน b ทีนี้ลูกจะใช้สูตรอะไร ลูกก็ต้องใช้สูตรนี้นะคะ เพราะเขาบอกว่าขนานกันนะคะ แล้วก็ขนานกันแล้วก็อยู่ห่างจากจุดนี้ อยู่ห่างจากจุดใช้สูตรนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาให้สมการมาสอง สองสมการให้ใช้อีกสูตรหนึ่งนะคะ เอาทีนี้ดูข้อที่สอง ข้อที่สอง เขาบอกว่าจงหาสมการเส้นตรงที่ตั้งฉาก ตั้งฉากกับเส้นตรง สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สี่ วาย บวก สิบสอง และอยู่ห่างจากจุดลบหนึ่ง หนึ่ง เออ หนึ่ง ลบหนึ่ง นะคะ เป็นระยะ เป็นระยะทางสองหน่วยนะคะ เป็นระยะทางสองหน่วยนะคะ เริ่มต้นลูกจะต้องทำยังไงคะ ทำยังไงเอ่ย เริ่มต้นทำยังไงคะ จาก สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สี่ วาย บวก สิบสอง จะได้ จะได้อะไรคะ จะได้อะไร จะได้ สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย ลบ สิบสอง เท่ากับ ศูนย์ โอเคไหมคะ ได้แล้วนะคะ สมการ ทีนี้ ทีนี้ คำว่าตั้งฉาก ตั้งฉาก แสดงว่ามันหมายถึงอะไรตั้งฉาก ตั้งฉากกันมันหมายถึงอะไรคะ เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่คะ ลืมแล้ว
ลบหนึ่ง
เท่ากับ อ่า ลบหนึ่งนะคะ ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จากตรงนี้นะคะ เราก็ใช้ จากตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง เท่ากับลบหนึ่งนะคะ เอ็ม หนึ่ง ก็คือ เอ็ม หนึ่ง ก็คืออะไรคะ สามอะไร เอ็ม หนึ่งก็คือ สามส่วนสี่ คูณกับ เอ็ม สอง ก็จะได้เท่ากับลบหนึ่ง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เอ็ม สอง ของเราก็จะได้เท่าไหร่คะ ลบสี่ส่วนสาม นะคะ ลบสี่ส่วนสาม ใช่ปะคะ เออ เดี๋ยวนะ ครูลบมาเขียนทางด้านซ้ายอีกนิดนึงได้ไหม <laughs> รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะไม่พออีกนะ อ่ะ อ่ะ ก็จะได้เป็น อ่า สี่ เอ็กซ์ บวก สาม วาย บวก เค เท่ากับศูนย์ นะคะ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม วาย บวก เค เท่ากับศูนย์
ครูครับชินภัทรมาแล้วครับ
โอเค ได้ได้ได้ อีกสมการหนึ่งนะคะ เอาทีนี้ ทีนี้ d ของเรา d ของเรา d ของเราจะได้เลย จะได้ชินภัทรมาได้นะคะ ax หนึ่ง บวก by หนึ่ง บวก c นะคะ ส่วนด้วย อ่า a กำลังสองบวก b กำลังสองนะคะ ต่อไปตรงนี้ก็เราเราก็จะได้เลย เราก็จะได้เลยค่ะ เส้นนี้เราก็จะได้เลยค่ะ D เขาบอกว่า D มาเท่ากับเท่าไหร่ D เท่ากับสองถูกไหมคะ สองก็จะได้เท่ากับ อ่า สี่ สี่คูณอะไร สี่คูณหนึ่ง นะคะ บวกกับสามคูณกับลบหนึ่ง นะคะ บวกกับ k นะคะ บวกกับ k ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วยรากที่สองของสี่กำลังสอง บวกกับสามกำลังสอง นะคะ ก็จะได้เลย จะได้เลยคะ จะได้สอง นะคะ สี่คูณหนึ่งก็เป็นสี่ สี่บวกสาม เอ่อ สี่ ลบสามลูก ลบสาม นะคะ สี่ลบสามนะคะ สี่ลบสามบวก k บวก k นะคะ ส่วนด้วยห้า ส่วนด้วยห้าถูกไหมคะ เอาเสร็จแล้วลูกทำยังไงต่อคะ ทำยังไงคะ เริ่มต้นลูกก็ต้องเอาห้าไปคูณกับอะไร ห้าไปคูณกับสองถูกไหมคะ ก็จะได้เป็นสิบ สิบก็จะได้เท่ากับอะไร ค่าสมบูรณ์ของ ของอะไรคะ k บวกหนึ่งถูกไหมคะ แสดงว่าก็จะได้ k บวกหนึ่งนะคะ เท่ากับสิบ เพราะฉะนั้น k ของเราก็จะได้เท่าไหร่คะ เก้านะคะ หรือ หรือนะคะ หรือ k บวกหนึ่งเท่ากับลบสิบ เพราะฉะนั้น k ของเราก็เท่ากับลบอะไรคะ ลบสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้นะคะ เส้นที่หนึ่งก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ บวก สาม วาย บวก เก้า เท่ากับศูนย์นะคะ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ บวก สาม วาย ลบสิบเอ็ด เท่ากับศูนย์ เท่ากับศูนย์นะคะ เพราะนั้นเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นลูกดูนะคะ ตรงนี้เขาใช้คำว่าตั้งฉากกัน ถูกไหม ถ้าใช้คำว่าตั้งฉากกันนะคะ เราก็จะได้ความชันคูณกันและได้ลบหนึ่งนะคะ จากตรงนี้เราก็จะได้ เอ่อ เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง เท่ากับลบหนึ่งนะคะ ทีนี้แทนค่าเข้าไปนะคะ เอ็ม สอง ของเราก็คือลบสี่ส่วนสามนะคะ ต่อไปเราก็จะได้ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม วาย บวก k เท่ากับศูนย์นะคะ เสร็จแล้วค่า d ของเรานะคะ d ของเราเขาให้มาแล้วเท่ากับสอง เราก็แทนค่าเป็นสองนะคะ จากนั้นเราก็แทน แทนค่า แทนค่าไปได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะได้ ตรงนี้ออกมา บรรทัดนี้ออกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาห้ามาคูณกับสอง ก็จะได้สิบนะคะ จะได้สิบ ดังนั้นตรงนี้ค่ะ มันมีสองค่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ k บวกหนึ่งเท่ากับสิบ แล้วก็ k k บวกหนึ่งเท่ากับลบสิบนะคะ หาค่า k ออกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้สมการนะคะ สองสมการเส้นสมการนะคะ สองเส้นนะคะ สมการเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงนี้นะคะ มี มีสองเส้นนะคะ พอได้ไหมคะ พอ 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 พอจะได้ไหม
ก็ได้ค่ะ
พอได้นะคะ อ่า ทีนี้ดูตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สาม เขาบอกว่าจงหาสมการเส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรง สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย ลบ ห้า เท่ากับศูนย์ และอยู่ห่างจากเส้นตรงหนึ่งหน่วย อ่า อยู่ห่างจากเส้นตรงหนึ่งหน่วย ข้อนี้ทำยังไงเอ่ย คิดว่า ทำยังไงคะ คิดว่า ทำยังไงเอ่ย นะดูรูปนะคะ ข้อนี้
ทำวิธี วิธีแรก วิธีเหมือนข้อหนึ่ง
อืม อืม ทีนี้ดูรูปนะคะ ดูรูปข้อนี้นะคะ เอ่อ เส้นนี้ เส้นนี้ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย สี่ วาย ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ ถูกไหมคะ ถูกไหม เสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
อ่า อีกเส้นหนึ่งนะคะ อีกเส้นหนึ่ง อ่า อีกเส้นหนึ่ง มันก็จะต้องเป็น สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย บวก เค เท่ากับ ศูนย์ ถูกไหม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นยังไง มันต้องเป็นไงกันคะ ตรงเนี้ย มันต้องเป็นไง
ขนาน
อ่า เมื่อขนานกันแล้ว มันต้องเป็นไงคะ มันต้องตั้งอะไร
ตั้งฉาก
อ่า ตั้งฉากกันนะคะ มันต้องตั้งฉากกันนะคะ เอาทีนี้แสดงว่าตรงเนี้ยเราก็จะได้ ครูแบ่งเป็นสองครึ่งดีกว่า สองด้านเนี่ย เดี๋ยวเขียนไม่พออีก อ่ะ นะคะ เราก็ อ่ะ เดี๋ยว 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 ครูทำอะไรสักอย่างก่อน อ่ะ เนี่ยนะ ครูให้ไว้ตรงนี้ดีกว่านะ เออ โอเค วิธีทำ เราก็ให้ ให้อะไร ให้ สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย บวก เค เท่ากับ ศูนย์ เป็นอะไรคะ เป็นเส้นตรงที่ขนานนะคะ ขนานกับ สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ นั้นตรงนี้เราต้องใช้ เราต้องใช้อะไรคะ ใช้อะไร เขาบอกจุดมาไหม เขาบอกมาไหมคะ เขาบอกมาไหมลูก เขาไม่ได้บอกมา ถูกไหมคะ เขาไม่ได้บอกมา ฉะนั้นเราต้องใช้อันนี้ อ่า สี่ หนึ่ง ลบ สี่ สอง ส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสอง ถูกไหมเอ่ย ถูกไหมคะ ข้อนี้ทำยังไงเอ่ย c หนึ่งเท่าไหร่คะ c หนึ่ง c หนึ่งเท่าไหร่คะ c หนึ่งเท่าไหร่คะ
ลบห้า
D อ่า D D เขาให้มาแล้วใช่ไหม หนึ่งหน่วยใช่ไหมคะ D คือหนึ่งอ่า
ค่ะ
C C หนึ่งก็คือลบห้า ลบห้า แล้วก็ K อ่า C สองก็คือ K ใช่ไหมคะ ลบ K
ค่ะ
อ่า ส่วนด้วย A A ก็คือ A ก็คือ สามกำลังสองบวกกับสี่กำลังสอง ถูกไหมคะ ถูกหรือเปล่า
ค่ะ
อ่ะ แน่ใจ
ไม่ แต่ใช่แหละ หนูว่าใช่แหละ
แน่ใจ
อืม
ตรงนี้มันต้องใส่ มัน เอ่อ ตรงนี้มันต้องเป็นอะไร บวกกับลบสี่ทั้งหมดกำลังสอง
เป็นลบ
ถูกไหมคะ เออ ทีนี้ ตรงนี้ก็จะได้เป็น จะได้เป็นอะไร จะได้เป็นอะไร ลบห้าลบ k ส่วนด้วยอะไรคะ ข้างล่างได้อะไร ได้ยี่สิบห้าถูกไหม
รูทยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าก็คือได้ห้าถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ได้ห้า
ค่ะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเอาอะไรไปคูณ เอาห้าไปคูณหนึ่งถูกไหมคะ ก็จะได้ห้าเท่ากับ absolute ลบอะไร ลบห้าลบ k
ลบห้าลบเค
อ่า ลบห้าลบ k นะคะ แสดงว่าได้สองตัว ได้สองตัว ก็จะได้อะไรคะ ก็จะได้ ก็จะได้อะไร ลบห้าลบ k เท่ากับอะไร เท่ากับห้า ถูกไหมคะ อ่ะ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ ก็ลบ k
ย้าย
อ่า ลบ k ก็จะได้เป็นสิบถูกไหมคะ k ของเราก็จะได้ลบสิบ อ่า ลบสิบ หรือ หรืออีกตัวหนึ่งนะคะ หรืออีกตัวหนึ่งเราก็จะได้ เราก็จะได้อะไร เราก็จะได้อะไรคะ จะได้อะไรเอ่ย จะได้อะไรคะ ได้อะไร ได้อะไร เดี๋ยวตรงนี้ดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ได้อย่างนี้จริงไหมคะ ได้อย่างนี้จริงไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นค่าสัมบูรณ์ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยลูกก็จะต้องได้อะไรเอ่ย จะต้องได้ k บวกห้านะคะ เท่ากับห้านะคะ เพราะฉะนั้น k ของลูกก็จะต้องได้เท่ากับอะไร เท่ากับอะไรคะ เท่ากับศูนย์นะคะ เอาอีกอันหนึ่ง หรือ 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 k บวกห้าเท่ากับลบห้าถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น k ของลูกก็จะได้เท่ากับลบสิบนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ลูกก็จะได้นะคะ สาม x ลบอะไร ลบ สี่ y เท่ากับศูนย์ถูกไหมคะ เพราะว่า k ของเราเป็นศูนย์ตัวแรก ถูกไหมคะ ต่อไปก็จะได้เป็น สาม x ลบอะไรคะ ลบ สี่ y ลบสิบ เท่ากับศูนย์โอเคไหมคะลูก โอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเคนะคะ
ครูคะ
ค่ะ
หนูขอถามข้อสองหน่อยได้ไหมคะ
ข้อสองตรงไหนเอ่ย
เอ่อตรงที่เป็น สี่ x บวก สาม y บวก k อะค่ะ ไม่ใช่ สาม x บวก สาม y แล้วก็บวก k เหรอคะ สาม x
ตรงไหน
สี่ y บวก k
ตรงนี้ ตรงไหนเอ่ยตรงนี้
เพราะเพราะว่าโจทย์มันเป็น สาม x
มันคือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้างล่างเป็น สี่ x บวก
อ๋อ
สาม y เลขมันสลับกันหรือเปล่า
เพราะมันเป็นไง เพราะมัน เพราะมันตั้งฉากกัน มันจึงต้องใช้อันนี้ มันจึงต้องใช้ สี่ x บวก สาม y บวก k เท่ากับศูนย์ มาเพราะมันตั้งฉากกับอันนี้
มาจาก
ใช่ไหมตรงนี้
เอ่อ m สองเหรอคะ
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ต้องไม่ต้องติดลบใช่ไหมคะ
โอเคใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ โอเค
ขอบคุณค่ะ
จ้า ต่อไป ต่อไป อ่า ต่อไปนะคะ ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก นะคะ สี่ ห้า หก ทำส่งคุณครูนะคะ ทำเองนะคะ ทีนี้วันศุกร์ วันศุกร์เราเจอกันนะคะ ครูจะสอบ นัดสอบนะคะ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์สอบตั้งแต่ ครั้งที่แล้วเราถึงเรื่องอะไร ครั้งที่แล้วเราถึงสมการเส้นตรงไหม จากตรงนั้นนะคะ จนถึงตรงนี้นะคะ ครูจะนัด ครูจะสอบนะคะ วันศุกร์นะคะลูก เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวครูจะส่งไปให้ เดี๋ยวครูจะส่งไปให้นะคะลูก เอ่อ วันนี้ อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้นะ สี่ทับสี่ ไปแล้วยังคะ อ๋อ เมื่อกี้ใครมาทีหลัง เอ่อ เมื่อกี้ใครมาทีหลัง ชวกร ชวกรอยู่ไหม มาไหมตกลง ชินภัทรใช่ไหมคะ ที่มาทีหลังเมื่อกี้
ครับชวกรอยู่ครับ
ชวกรอยู่นะคะ
ชวกิจครับ
อ๋อ ชวกฤษ ชวกฤษ
ครูคะ กสิเดช อธิพันธ์ แล้วก็พงศกร ก็พิมพ์มาในแชทค่ะ
ไหนเอ่ย เดี๋ยวครูขอดูหน่อยนะ พี่หลวงเข้าตอนจะหมดคาบแล้วเหรอ ไหนเอ่ย กาสิเดช ขอที่พิมพ์หน่อยค่ะ กาสิเดชเร็ว กาสิเดช
กสิเดชก็มาแล้วครับ
นั่นเลย อยู่ไหนอ่ะ ผมไม่เห็นเทีย สามสิบหกครบรวมทั้งครูอ่ะ ขาดเคยอ่ะเท่านั้น ชวกฤษมาแล้วไหนลาลูก ไหนบอกว่าลาชวกฤษ ไม่ได้นะ ถึงหูครูศรีสุดานะ
ธุระครับ เมื่อกลับมาทันครับ
เรากลับมาทันนะ
ใช่ครับ
แต่ว่างานงานส่งเรียบร้อยนะคะ น่ารัก
ครับครับ เดี๋ยวไปทำงานตรงให้ครับ
โอเค
ครูครับคนที่ดอกจันสีแดงคืออะไรครับ
ดอกจันสีแดงคือขาดบ่อยๆ ขาดเยอะ
แก้ไงครับ
อะแก้ยังไงต่อไปนี้เธอก็ห้ามขาดแล้วนะสิ ไปไหนมาไหนบอกด้วยไม่ใช่ไปเฉยๆ ไม่บอกใครไว้เลย ครูก็ดอกจันไว้ นะเหมือนจีรวัฒน์เนี่ย ไม่เห็นคาดหน้าคาดตาเลย เดือนหนึ่ง ไม่รู้หายไปไหน เดือนหนึ่งได้เจอสักสองครั้งแบบเนี้ย นะเรียนออนแฮนด์ดีไหม นะ เพราะนั้นต่อจากนี้นะคะ ต่อจากนี้เนี่ยห้ามขาดแล้วนะ ถ้าจะไปไหน บอกเพื่อนไว้ว่าลานะคะ ห้ามเฉยๆ ขาดไปเฉยๆ ครูไม่เช็คให้นะคะลูก นะ กสิเดชไหมยัง
เขาพิมพ์มาค่ะ
ไหนอะ <laughs> ครูไม่เห็นแล้วกสิเดชพิมพ์มา ข้อความในแชท เดี๋ยว เอา พงศกรมาแล้วนะพงศกร หาย ต่อมไปเลยนะ นี่ถ้า ไม่ส่งให้ครูศรีสุดาเมื่อวานเนี่ยคงจะไม่มานะ บุษบามาไหมคะบุษบา บุษบามาไหมคะ บุษบาลาเหรอคะหรือยังไงขาด ขาดไปเฉยๆจิรวัฒน์มายัง จิรวัฒน์ อยู่ไหมคะ ลูกจิรวัฒน์เมื่อก่อนเขาอยู่ห้องไหนอะคะ ตอนอยู่มสามอะค่ะ ทราบไหมใครทราบบ้าง หมดคาบแล้ว เดี๋ยวคุณครู วิชาอื่นเข้าด้วยนะ เอาอย่าลืมนะคะส่งงานครูด้วยนะครูให้ถึงวัน อาทิตย์พันเออนะ แสดงตัวด้วยนะคะอาทิตย์พันนะ ครูให้ถึงเที่ยงคืนคืนนี้นะคะสามข้อนะ แล้ววันศุกร์สอบนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจนะ สวัสดีค่ะ ค่ะกิตินัน
สวัสดีค่ะ ยังอยู่กันไหมคะ
อยู่อยู่ค่ะ
วันนี้
อยู่ค่ะ
ค่ะสุธินิดาวันนี้มีเพื่อนแจ้งลากิจลาป่วยไหมคะ มีเพื่อนแจ้งลากิจลาป่วยไหมลูก
อืมอืม
แป๊บนึงนะคะ อ่ะ มีเพื่อนแจ้งลากิจลาป่วยไหมคะ มีไหมเอ่ย